และแล้ว เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวฟืม มีคนเอาอะไรมาให้ครับ
ขอเงิน
จากไหน
มาแต่โรงพัก
มาแต่โรงพัก <laughs> ทำหายค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณนะคะ มาแต่โรงพัก มาค่ะ มากลับรถ เจ้าด่างไม่ค่อยถูกกันกับตำรวจเท่าไหร่นะเนี่ย งึดหลาย ขอบคุณการนำส่งกระเป๋าจากน้องชายคนหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเอาปลาส้มให้ตำรวจหน่อยค่ะ ตำรวจที่เป็นน้องชายนะคะ นำเอากระเป๋า ในนี้มีปลาส้มกับปลาหมึกแห้งค่ะ แบ่งกันกินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ก่อน
ปลาส้มอุดรเด้ ปลาหมึกชลบุรี
ไปหยังก่อนชลบุรี
ไปหาพวกเอื้อยเพิ่นนัดพ้อกัน นี่พี่ที่เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์มาแต่เยอรมัน เขานัดพ้อกันอยู่ชลบุรี
หลายคนอยู่บ่
มาคนเดียวแต่ว่าไปพ้อกันสามสี่คน
ไปแต่พี่บ่
ฮะ
ไปแต่พี่สามสี่คนนี่บ่
บ่ มีแต่เอื้อยไปผู้เดียว เขาบ่ด่าติ <laughs> เขาบ่จ่มติ <laughs> โทรขอบคุณเขาแล้ว ขอบคุณค่ะ มาเจ้าตัวเล็ก นี่แหละค่ะ มิตรภาพดีๆ ที่มอบให้แก่กัน แต่เจ้าด่างนี่ไม่เป็นมิตรกับใครเลย <laughs> บ๊ายบาย ขอบพระคุณค่ะ